สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Virgin Tarot นะคะยิปซีสาวที่รู้ใจคุณค่ะสำหรับเคสนี้นะคะเป็นเคสพิเศษจริงๆนะคะ มีน้องเข้ามาคอมเมนต์ก่อนที่พี่จะมีรายการอาสาตอบดวง พี่มองว่าเคสนี้น่าสนใจนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆคนอื่นได้ฟังด้วยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ เป็นเจ้าชะตาหญิงโสดนะคะ มาถามว่าทำไมเขาเงียบไป ในการถามถึงเขาซึ่งไม่ใช่ตัวเจ้าชะตานะคะ ดวงก็จะเป็นดวงของคนคนนั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงของเจ้าชะตานะคะ ซึ่งจากหน้าไพ่นะคะ เรียงจากซ้ายไปขวาได้ราชินีดาบ มหาเล็กดาบ 2 ดาบ และ 9 ดาบ ซึ่งมองว่าเขามีความเครียดถูกต้องค่ะ เพราะไพ่เป็นไพ่ดาบหมดเลยนะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ พี่ก็ตอบน้องเขาไปแบบเหมือนพี่ตอบ 3 คำถามร้อยหรือดวงใหญ่นะคะ ไม่ได้ตอบแบบ 1 2 3 4 ซึ่งน้องเขาบอกว่าโอเคนะคะ ซึ่งมองได้ว่านะคะ ตัวของผู้ชายนะคะ มีความเครียดที่ค่อนข้างสูง เครียดในเรื่องอะไรคะ เรื่องความรักกลัวการผิดหวัง มีความระแวงนะคะ คิดว่าเขาไม่น่าได้คบกับเจ้าชะตานะคะ ลึกๆเขามีความลังเลค่ะ และคิดว่ามีโอกาสคบได้เพียงแค่ 50% นะคะ ก็มองไปว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ก็เลยไม่กล้าจีบ แล้วก็ถอยห่างออกไปนะคะ คือคิดวนไปเยอะมากเลยนะคะ มองได้ว่าเคสนี้นะคะ อาจจะต้องลองคุยหรือสื่อสารกันให้มากกว่านี้นะคะ เผื่อว่าจะมีโอกาสที่จะได้คบกันค่ะ ยังไงก็ตามนะคะสำหรับเคสนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากติดตามหน้าเพจ Virgin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ